มนุษย์เงินเดือนปกติของเราก็จะมีหนี้อยู่สามอย่าง คือหนี้บ้านหนี้รถยนต์ แล้วก็หนี้บัตรเครดิต มนุษย์เนี่ยมันก็ต้องการบ้านที่อยู่อาศัยในการลงทุนซื้อบ้านแล้วผ่อนไปในระยะยาว อันนี้เนี่ยไม่ถือว่าเป็นหนี้ที่ป่วยนะ แต่มันจะป่วยอ่ะเมื่อตอนที่มันไม่มีเงินจะผ่อน อันนั้นน่ะเริ่มป่วย เพราะเราไม่คิดว่าเราจะตกงานหนี้รถยนต์หนี้รถยนต์อันนี้ไม่น่ากลัวเพราะมันจบได้ง่าย ในเรื่องของหนี้บัตรเครดิตเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องคิดและระมัดระวัง ถ้าเราผ่อนชำระหนี้บัตรเครดิตทุกเดือน บัตรเครดิตก็ไม่ใช่หนี้ที่ป่วย เราได้เครดิตใช้เงิน สามสิบ วันน่ะ โดยที่เราไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยซ้ำ ถึงเวลาสิ้นเดือนเราก็ใช้หนี้ครบ มันจะมีปัญหาเป็นหนี้ที่มันเกิดป่วยไข้ขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะว่า เราใช้หนี้ไม่ได้ และปัญหาของการใช้หนี้ไม่ได้มาจากอะไร ถ้ามันจากมาจากนิสัยอันเลวร้ายของเราซึ่งใช้เงินเกินกว่ารายรับ อันนี้ก็ต้องตบตีตัวเอง เพื่อให้นิสัยดีขึ้น วันนี้ต้องดูแลนิสัยตัวเองด้วยว่าดีขึ้นหรือยัง อันที่สอง ถ้าสาเหตุแห่งการใช้ไม่พอ มันมาจากเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ตัวนี้แหละเริ่มป่วยจริง เช่นตกงาน เพราะเราไม่มีเงินเดือนแล้ว เราตกงานแล้วการตกงานของเราเนี่ยจะเป็นการตกงานถาวร หรือการตกงานชั่วคราว หรือได้งานใหม่ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เงินเดือนอย่างเดิม แม้กระทั่ง หมื่นห้าพัน ก็หางานทำไม่ได้ แล้วทีนี้เคว้งเลย เพราะว่าตลอดชีวิตมาทำงานกินเงินเดือนประจำ หรือว่าเคยทำงานอยู่เงินเดือน ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วตกงานปุ๊บลงมาเนี่ย เคยโก้เก๋เนี่ยลงมาแล้วเนี่ยถอยเป็นไหม อย่าคิดว่าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแล้วมันจะมั่นคง เราก็เห็นการเป็นพนักงานการบินไทยปัจจุบันนี้ว่าเป็นยังไงอยู่ถูกไหมคะว่าจะต้องตกงานเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะไปจนถึงบริษัทเข้าขั้นล้มละลาย จะผ่านแผนฟื้นฟูได้ไหม ก็ยังเป็นปัญหาที่จะต้องคิดกันอยู่ แล้วถ้าปัญหาคือมันเกิดการตกงานขึ้นมาทั้งเมืองเนี่ย แล้วทุกคนการเป็นผู้ค้าหมดเนี่ย มันจะมีใครเป็นผู้ซื้อ ทุกคนขายกล้วยแขกหมด ทุกคนทำอะไรนะแซนด์วิชขายหมด แล้วตกลงมันจะมีใครซื้อแซนด์วิช เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งตรวจอาการหนี้ของเราและครอบครัว ถ้าอยู่กันเป็นครอบครัว ถ้าเป็นคนเดียวๆ แล้วตกงาน แล้วดูแล้วเนี่ยจะหางานใหม่ไม่ได้ ถอยกลับ ไปบ้าน ถอยกลับไปต่างจังหวัด เพราะที่นั่นยังไงก็มีกิน ถ้าเรายังพอมีโอกาสดี คือเรามีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัด เรามีญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัด เราก็เห็นทีจะต้องมองทางหนีทีไล่กลับไปบ้านเรา แล้วเมื่อเรากลับไปต่างจังหวัด อย่างน้อยที่สุดก็ไม่อดตาย แล้วเราจะมีทางหนีทีไล่อย่างไรที่ต่างจังหวัด ก็ต้องกลับไปคิดอีกอย่าง เพราะนั้นถอยจากเมือง กลับไปต่างจังหวัด แต่ก่อนถอยก็ควรจะ ลดบาดแผล ที่มีแผลแผลเว่อร์ๆอยู่ห้า ห้าช่องหรือแปดแผลเนี่ยจะลดหรือปิดหรือบรรเทาหรือทำให้แผลมันเล็กลงเนี่ยอย่างไร ก่อนที่จะถอยไปดำรงชีวิตต่างจังหวัด อะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ต้องจบ